ผมเชื่อเลยว่าถ้าท่านใดดูคลิปนี้นะครับโอ้โหถ้ายังมองหาอยู่เนี่ยผมว่ารีบไปซื้อแน่เลยนะครับเพราะว่ามันช่วยประหยัดเงินได้เยอะเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับผมจะพามือใหม่นะครับมาประหยัดเงินกับการซื้อปลั๊กพ่วงสนามลักษณะนี้นะครับปลั๊กยางไว้ใช้งานสำหรับงาน DIY หรือภายในบ้านอื่นๆได้หมดเลยนะครับเพราะว่าปลั๊กประเภทนี้จะทนมากๆเลยแล้วก็รองรับกระแสที่ค่อนข้างสูงนะครับอย่างเช่นเตาไฟฟ้าหม้อทอดอะไรต่างๆเนี่ยใช้ปลั๊กตัวนี้พ่วงนะครับถือว่าโอเคใช้งานได้ดีวันนี้เรามาดูวิธีการประหยัดเงินในการซื้อปลั๊กประเภทนี้กันครับต้องขอเล่าก่อนนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะผมได้ไปเดินห้างโมเดิร์นเทรดห้างหนึ่งนะครับเอาผมบอกเลยนะครับไปเดินไทยวัสดุมานะครับผมก็ไปเดินเพลินๆนั่นแหละไปหาอะไรมาจะมา DIY ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับแต่ว่าไปสะดุดตานะครับเจ้าปลั๊กอ่าตัวนี้นะครับพอไปดูนะครับที่เขาต่อสำเร็จแล้วอ่ะโอ้โหสิบเมตรนะครับชุดนี้สี่ร้อยกว่าบาทเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเราซื้อมาประกอบเองตัวนี้หนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทตัวนี้เก้าสิบแปดบาทนะครับรวมกันไม่ถึงสามร้อยบาทประหยัดได้ตั้งร้อยกว่าบาทเนี่ยสิบเมตรเหมือนกันนะแค่เราเอามาต่อเองนะครับขันน็อตไม่กี่ตัวอ่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะช่วยมือใหม่นะครับประหยัดเงินได้ตั้งเกือบสองร้อยบาทเนี่ยถ้าดูคลิปนี้จบนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับง่ายๆไม่ยากครับผมคลิปนี้นะครับโอเคนะครับเราก็มาดูอุปกรณ์ทั้งหมดที่ได้มานะครับในอุปกรณ์ชุดนี้แนะนำเลยนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับมือใหม่ beginner เลยนะครับผมถ้าท่านใดทราบแล้วก็อ่ะดูเพื่อความบันเทิงไปแล้วกันนะครับแต่ว่าในส่วนนี้บางท่านก็ไม่กล้าต่อเองอ่ะกลัวต่อผิดนะครับแต่ถ้าต่อใช้งานเองได้นะครับประหยัดได้เกือบสองร้อยเลยครับต่อการซื้อหนึ่งชิ้นยุคนี้อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับผมเรามาดูที่ตัวปลั๊กนะครับยางตัวนี้กันก่อนเลยนะครับว่าเขามีอะไรแถมมาให้บ้างครับแกะมานะครับก็จะมีสามตัวนี้แล้วก็มีน็อตมาในถุงให้นะครับเสร็จแล้วสายที่ผมใช้เป็นสายสิบเมตรนะครับผมตัวนี้อย่างดีเลยนะครับดูจากราคานะสายลักษณะนี้นะครับจะไม่ใช่สายกาวนะครับผมซึ่งจะมีมาแค่สองเส้นเหมาะสำหรับใช้งานภายในบ้านทั่วไปแต่ว่าตัวเมียเนี่ยมันสามารถรองรับปลั๊กสามตาเพื่ออุปกรณ์นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นมาตรฐานน่ะที่กินกระแสสูงอ่ะเขาจะให้มาเป็นปลั๊กสามตาหมดครับตัวนี้ก็เสียบได้ครับมาดูนะครับลำดับแรกนะครับดูที่สายไฟก่อนเลยสายไฟนะครับที่ได้มาสองเส้นนะครับมองด้วยสายตาก็จะเป็นสีน้ำตาลจะเป็นสายลายนะครับผมสายลายก็คือสายที่มีไฟวิ่งมาสีฟ้าเนี่ยครับจะเป็นสายนิวตันแค่ต่อให้ถูกแต่ถ้าต่อไม่ถูกก็ได้นะครับผมก็ได้เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นกระแสสลับนะครับไฟบ้านเราต่อไม่ถูกก็ได้แต่เราอยากให้เป็นมาตรฐานอ่ะเรามาดูที่ปลั๊กตัวผู้นะครับปลั๊กตัวผู้เนี่ยก็ไม่ได้ เขาเรียกไงไม่ได้มีสัญลักษณ์บอกว่าเออฝั่งไหนเป็นลายฝั่งไหนเป็นนิวตัน นะครับผมซึ่งเราอ่ะมีโอกาสที่เราจะต่อเข้ากับปลั๊กตัวเมียเนี่ยสลับทางแน่นอนครับซึ่งไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะแต่อ่ะโอเคคลิปวิดีโอนี้เป็นการสอนแนะนำเพราะฉะนั้นต่อให้ถูกดีกว่าในคลิปวิดีโอนี้เอาโอเคมามาดูกันเลยนะครับมาดูที่สัญลักษณ์ของตัวเมียนะครับปลั๊กตัวเมียตัวนี้นะครับผมเห็นไหมก็จะมีกาวซึ่งสามารถต่อกับสายไฟที่เป็นสายกาวได้นะครับจะมีสามเส้นแล้วก็มีลายนิวตันแค่นี้เองกลับหลังมาด้านหลังก็จะมีสัญลักษณ์ให้เสียบสายไฟเข้าไปนะครับก็คือลายนิวตันกาวตรงกลางแค่นั้นเองนะครับผมการร้อยสายไฟลำดับแรกนะครับก็คลายน็อตเจ้าตัวนี้ก่อนนะตัวนี้เป็นตัว บีบสายนะครับนี่นะครับมือใหม่ขันน็อตไม่กี่ตัวนะครับประหยัดเงินได้เกือบสองร้อยนะครับผมเสร็จแล้วนำสายไฟเข้าไปก่อนเลยนะครับลักษณะนี้นะยังยังยังไม่ต้องล็อกนะครับให้มันให้ตัวได้ก่อนนะครับเอาขึ้นมาเลยครับเอาขึ้นมาข้างบนเลยนะครับผมเสร็จแล้วนะครับอ่าเอามือม้วนๆนะครับสายทองแดงนะไม่ให้เขาชี้ไปชี้มานะเพราะว่าตัวนี้เป็นสายรวมนะครับไม่ใช่สายแข็งตันนะครับผมตัวนี้เป็นสายเส้นเล็กๆคราวนี้นะครับเราก็มาแหย่ให้ถูกรูนะครับจำกันได้ไหมนะครับลายสีอะไรนี่นะครับคลายน็อตออกลักษณะนี้นะครับตัวนี้จะเป็นแบบจะมีแผ่นเหล็กนะครับพอคลายออกมันจะยืดออกนะครับเราเราก็แค่แหย่ลงไปในรูเฉยๆนะครับแล้วก็ขันเข้าเขาจะหนีบเข้าไปแค่นั้นเองนะ นี่นะครับ ลายสีน้ำตาลนะครับแหย่ลงไปแค่นี้ครับเสร็จแล้วทำทีละข้างก็ได้นะครับขันเข้าไปครับ แน่นพอตึงมือนะครับผมแน่นพอตึงมือนะให้กระชับพอนะครับจะอยู่ลักษณะนี้เสร็จแล้วนิวตันครับนี่นะแหย่ไปจนทองแดงมันสุดนะครับเพราะว่าเขาปอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคนะครับตึงมือแล้วเสร็จแล้วนะครับผมก็นำสายสีดำเนี่ยร้อยไปทางด้านหลังสายสีดำมาทางนี้นะสายสีดำเนี่ยมาทางทางออกนะครับนำฝาเหล็กที่เขาให้มานะครับแถมมานะครับ ครอบลงไปนะครับผมกับตัวสีขาวลักษณะนี้ตัวนี้เป็นปลั๊กสนามนะประกอบง่ายมากๆนะครับค่อยๆเอียงเข้านะครับนี่นะเอียงเข้าอย่างนี้นะครับเสร็จกดลงไปครับเสร็จแล้วเหลือน็อตที่ให้มาสี่ตัวขันเข้าไปเลยครับทั้งสี่ตัวครับขันเข้าไปเลยส่วนตัวผมจะค่อยๆขันนะครับให้มันหลวมๆไว้นะครับยังยังไม่ขันทีเดียว คราวนี้เวลาเราใช้งานภาคสนามเนี่ยหรือเราทำงาน DIY มันก็สะดวกในปลั๊กพวกนี้มันโยนได้เหมือนกันเนี่ย <laughs> แต่ก็ไม่ควรโยนนะครับถามว่ามองดูแล้วมันเป็นยางอย่างนี้นะครับมันกันน้ำไหมผมบอกได้ทันทีนะครับว่าไม่กันนะครับโดนน้ำช็อตเหมือนกันนะครับโอเคครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็เราจะมาทดสอบกันนะครับผมได้เสียบปลั๊กทางปลายทางไว้เรียบร้อยนะครับก็ลองเสียบดูนะครับอ่าแล้วก็ผมจะชาร์จกล้อง GoPro ตัวนี้นะครับนี่นะครับใช้งานได้ปกตินะครับผมผมเชื่อเลยว่าถ้าท่านใดดูคลิปนี้นะครับโอ้โหถ้ายังมองหาอยู่เนี่ยผมว่ารีบไปซื้อแน่เลยนะครับเพราะว่ามันช่วยประหยัดเงินได้เยอะเลยทีเดียวนะครับขันน็อตไม่กี่ตัวครับผมโอเคครับโอเคนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์กับคลิปวิดีโอนี้ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับถูกใจคลิปนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ผมช่างแบงค์ DIY ด้วยนะครับคลิปหน้ายังมีสาระดีๆนะครับแบบนี้ประหยัดเงินนะครับผมแล้วก็สิ่งประดิษฐ์งาน DIY เจ๋งๆอื่นๆมานำเสนอเพื่อนๆอีกนะครับรบกวนกดปุ่มติดตามใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วรอรับชมได้เลยนะครับ สวัสดีครับ